สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
สิริกร
นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ก็ยิปซีโอสิริกรอาจารย์โอก็มาแล้วนะครับนะก็ติดต่อ สอบถามกันเข้ามาได้ นะ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นผู้ดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม นะ กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ 9,900 นะ99 แชร์เพียงเท่านั้น ก็เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับ
อืม
เข้ามากันได้นะขอรับนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับ
กลัวเร็วแล้วจะโดน จะช้า
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
้ว
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดถูกใจเพจยิปซีโอสิริกรด้วยนะคะ รู้สึกวันนี้แสงไม่ค่อยสว่างเลยหน้าไม่เนียน
งั้นก็เร่งแสงเลย
แค่นี้ก็แสบตาจะแย่แล้วเนี่ย
อืม
น้ำตาไหลตลอดเลย
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
้ว
ดูไพ่ยิปซีนะคะ คนละ1ใบนะคะถาม1ข้อค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาให้ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ
อืม
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
อืม
ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะดูยาไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพดูส่วนตัวเท่านั้น
อืม
มีค่าครูนะคะทักแชทได้นะถ้าสนใจนะคะ
อืม
แชร์แล้วฟัง27แชร์แล้วใช่ไหม
แชร์แล้วจริง
ให้ทนายจัดการแทนทนายมองเราเป็นลูกความแบบไหนคะ โหคิดเยอะนะ
อ่ะนะ ถ้าคุณอยากได้อำนาจมากๆอยากให้ชนะคดีง่ายแล้วทนายดีกับเรานะครับนะบูชาได้นะครับนี่คือ พญาครุฑ
พญานาคเอ้ยพญาครุฑใช่
พญาครุฑนะเกี่ยวกับคดีความในศาลทั้งหมดต้องพญาครุฑนะครับเอาละเดี๋ยวดูให้
เปิด
เหมือนเราไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะให้เขาไปจัดการแทนหมดเลยไง
อืม
เขาเลยต้องจัดการเองทั้งหมดเพราะว่าเหมือนกับเราไม่ได้สนใจไม่ได้จะรู้เรื่องอะไรกับเขาอ่ะเขามองอย่างนั้นนะ เขาเลยต้องไปจัดการทั้งหมด
เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีนะคะอันนี้นะคะเป็นกล่องนะคะ
อืม อืม
มาพร้อมกล่อง
อืม
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะอันนี้ค่ะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดฝาอย่างเงี้ยออกมาจะเจอพญานาคเป็นสีทองนะคะ
พญาครุฑ
พญาครุฑเป็นสีทองนะคะ
เออ
สีทองเหลืองอร่าม
อืม
งานทองเหลืองนะคะทนมาก
อืม
เอาไปเลี่ยมห้อยคอนะคะโชคลาภบังเกิดมีแล้วก็ อีกอย่างเขาเด่นเรื่องของการ คดีความงานราชการอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมอืม
ถ้ามีฟ้องร้องต้องคดีเนี่ยพกพญาครุฑนะคะจะชนะคดีนะคะ
อืม
เขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะคะ
นะคือผมจะเล่าเอานี้เรื่องจริงนะเกี่ยวกับการบูชาพญาครุฑ มีคนมาหาผมบอกอาจารย์ช่วยผมหน่อยสิเรื่องคดีความเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไง ก็ ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ในการวันพฤหัสคุณมาหาผมผมจะลองไหว้ท่านพญาครุฑดูก็เอาพญาครุฑเนี่ยประมาณกล่องเท่านี้เอาผลไม้ 9อย่าง5อย่างเนี่ยไหว้พอไหว้เสร็จแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่า อาจารย์ไอคนที่มันไปร้องคดีมันไม่มาบอกงี้ รู้เขาเลยหลุดเลย
เขาบอกว่ารบกวนอีกนิดทนายมองเราดีใช่ไหมคะ
ไพ่เป็นไพ่เด็กอ่ะคือคุณไม่ได้ไปคิดอะไรกับเขาไงเพราะว่าคุณปล่อยให้เขาไปจัดการตามสภาพเขาเลยอ่ะคือเหมือนกับว่าคุณ
ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้ขอให้ไปทำให้ก่อนแค่นั้นแหละนะผมพูดไปตามนี้
เขามองเราว่าเราเป็นคนยังไงก็ได้
ก็ไพ่ใบเดิมอ่ะมันก็ตีความได้ใบเดิมเอาไปต่อครับนะ
แชร์แล้วบอล35โอเขาจะกลับมาไหมครับ แชร์บอลค่ะบอล35โอเขาจะกลับมาไหมครับ
ไพ่มันนั่งอยู่เฉยๆครับนะมันยังไม่มีอะไรติดต่อกลับมามันคุณต้องไปติดต่อกับเขาอ่ะนะไพ่ว่างั้นนะใช่ไหม มันต้องมีการพูดคุยกันนะไพ่ว่าอย่างนี้นะแต่ไพ่มันเฉยๆเหมือนเขายัง
คือมีคนใหม่ไปหรือยังถามแค่นี้
เขานิ่งๆอ่ะเขานิ่งๆอ่ะเขายังไม่อะไรกับเราอ่ะเอาแค่เนี้ย เขานิ่งๆ
ฟลุก24การเงินครับ
ว่าไปตามหน้าไพ่นะครับนะการเงินยังลำบากเข็นครับนะต้องทำงาน
ต้องขยันนะคะถึงจะได้เงิน
ว่าตามหน้าไพ่ให้ชัดนะครับนะ
แต่ขยันแล้วได้เงินแน่นอนนะคะ
นะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ เพียงคนละ1คำถาม
ไพ่บอกของคุณฟลุกอ่ะไม่ได้มาได้ง่ายๆเรื่องเงินอ่ะ ต้องพยายามต้องขยัน
กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
ท่านท้าวเวสสุวรรณก็ช่วยได้ไหมอาจารย์ครับ
ช่วยได้แต่ว่า
เพราะว่าเคยบูชาไปแล้วไง
ก็ถ้าเคยบูชาไปคุณก็ต้องไปสวดท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ยักขะพันตาจตุมหาราชิกาก็สุดแล้วแต่ครับวาสนาครับเพื่อจุดธูป9ดอกครับอาราธนาบารมีทุกเช้าเย็นทุกวันสำคัญสุดครับช่วงนี้สวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีกันด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชา
พระพุทธไตรรัตนญาณ สีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสัง อัคคีทานังวรังคันทังสิวลีจมหาเทรัง
อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรายันติ
นาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรายติ พรหมาจมหาเทวาพิรภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลโภภวันตุเม
พรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายา
มิเตภาอุหติพุทธมาอุ พุทธายะ
เวรเทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรเทโยพุทธสัม
วิรัตโยระโคนายังวิรหิงสาวิรัทสีวิรัทสา มานีมามาพุทธสสวาหงสมุติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
พุทธสสวาโหมสมเตชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร นะก็เนี่ยนะครับนะก็สวดให้ฟังกันแล้วนะ
อาจารย์สวดไป30จบเมื่อคืน
อาจารย์สวดไป120จบเมื่อกี้ นะเสร็จแล้วนะ
เมื่อกี้อาจารย์เพิ่งฟื้นมาจากที่นอน แล้วก็มาจัดรายการเลย
นะก็มาครับนะกดแชร์ออกไปครับนะอย่าลืมนะเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาในการลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูและรับครอบครูค่ะ
ตามนี้ครับนะตามนี้ครับโดยท่านอาจารย์โอและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะคือผมดูดวงเป็นอาชีพนะถ้าใครจะดูกับผมว่าใครจะโทรเข้ามาเลยผมไม่ดูอย่างนั้นเพราะว่าบางทีผมนั่งกินข้าวอยู่บางทีอยู่ข้างนอกอยู่เลย
ไม่ใช่อันนี้รายการสดในรายการสดเนี่ยถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ ถ้าทักส่วนตัวมามีค่าคร
มีค่าครูแน่ครับผมดูเป็นอาชีพครับ
ู ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยให้เบอร์มาเพื่อที่จะมาดูดวงฟรีนะ
ไม่ใช่นะ
โทรมามีค่าครูนะคะ
มีค่าครูหมดนะครับ
เขากินข้าวอยู่โทรมาถามหนึ่งข้อนี้โหเกินไปแล้วนะ
ไม่ใช่เรื่องแล้วครับนะไม่ใช่เรื่องแล้วครับนะ
เกินไปแล้ว
ผมจะดูก็ต่อเมื่อผมนั่งดูในหน้ารายการเนี่ยถ้าไม่มีคำว่าสดก็แปลว่าออกไปแล้วนะครับนะ
รออาจารย์ได้ในรายการตลอดนะคะ
ไปแล้วนะครับนะ
ทุกมาทำทุกวัน
ไปแล้วนะครับนะ
นอกจากวันไหนมันจะเหนื่อยจริงๆก็ไปข้างนอกมาแล้วไม่
ก็ไปทำองค์เทพแทนนะไปแล้วนะครับนะ
มีเวลา เดี๋ยวจะไป stream ไลฟ์สดที่YouTube ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะรายการองค์เทพเสริมดวงและรายการคนมีองค์ค่ะ